ต้นกล้วยที่ออกเครือแล้วมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ ปกติต้นกล้วยที่มันออกเครือแล้ว เราก็จะตัดทิ้งใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมขออนุญาตที่จะนำต้นกล้วยที่มันออกเครือแล้ว มาใช้ให้เป็นประโยชน์ โดยการที่จะนำมาทำสารกิบเบอเรลลิน ซึ่งมีหน้าที่ในการแบ่งเซลล์ ขยายเซลล์พืชนะครับ วันนี้มีวิธีการทำอย่างไรไปชมด้วยกันเลยครับ สำหรับการใช้ฮอร์โมนยืดช่อ ยืดก้าน อย่างกิบเบอเรลลิกแอซิดหรือกิบเบอเรลลินที่เรารู้จักกัน ซึ่งทำหน้าที่ในการยืดขยายแบ่งเซลล์ให้กับพืช โดยทั่วไปก็มีขายตามท้องตลาดครับ แตกต่างกันตามเปอร์เซ็นต์และความเข้มข้น ข้อเสียก็คือถ้าใช้มากจะเกิดผลข้างเคียงที่ตรงกันข้าม และอาจเกิดการสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อพืช อีกทั้งยังทำให้สิ้นเปลืองเงินโดยใช่เหตุครับ วันนี้เราจะมาลองทำฮอร์โมนยืดช่อยืดก้านอย่างกิบเบอเรลลินที่ทำจากแกนกล้วยครับ ต้นกล้วยที่ออกเครือแล้วจะเหลือก้านเครือหรืองวงกล้วยที่มีความยาวจากปลายด้านนอกลึกเข้าไปในลำต้นของกล้วย ให้ตัดต้นและปอกกาบด้านนอกออกจนเหลือเฉพาะแกนด้านใน ถ้าเป็นกล้วยสาวจะเรียกว่าหยวกกล้วย แต่ถ้าออกเครือแล้วจะเรียกว่าแกนกล้วยหรือไส้กล้วยครับ หลังจากนั้นก็นำมาหั่นสับให้ได้ สามกิโล แล้วก็เทลงไปในถังครับ เติมกากน้ำตาลลงไป หนึ่งลิตร ถ้าท่านที่ไม่มีกากน้ำตาลก็สามารถใช้น้ำตาลทรายแดงได้ครึ่งกิโล ละลายน้ำให้ได้ หนึ่งลิตร แล้วก็เทลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็บดลูกแป้งข้าวหมาก หนึ่งลูกที่มือนะครับ แล้วก็ผสมลงไป เทน้ำลงไปพอท่วมนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากัน ปิดฝาหมักไว้ในที่ร่ม เจ็ด วันครับ พอครบ เจ็ด วันแล้วเราก็นำมาฉีดพ่นเพื่อที่จะดึงช่อในอัตรา ยี่สิบ ซีซี หรือ สอง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร ในนาข้าวนะครับ ใช้ สองร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ฉีดพ่นได้ ห้า ไร่ จะช่วยยืดช่อติดตาดอกได้ง่ายขึ้นครับ ประโยชน์ที่สำคัญของฮอร์โมนไส้กล้วย ก็คือช่วยให้พืชเจริญเติบโตเร็ว ใช้ในการดึงช่อต่อยอด ไม้ผลและต้นกล้าพืช แล้วก็ใช้ในการดึงช่อต่อยอดรวงข้าวได้ด้วยครับ เหมาะกับพืชผักผลไม้ทั่วไป และสามารถเก็บไว้ได้ สาม เดือน โดยปิดฝาให้สนิท และเก็บไว้ในที่ร่มครับ คราวนี้ต้นกล้วยที่มันออกเครือแล้ว เราก็ไม่ต้องทิ้งอีกต่อไปนะครับนำเอาไส้กล้วยมาทำเป็นสารจิบเบอเรลลีนได้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้ และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ